สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วิชาภาษาไทยวันนี้ เราจะเรียนกันเรื่อง วลี ไปดูกันเลยค่ะ วลี คือส่วนประกอบของประโยค ทำหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่ง ได้แก่ วลีภาคประธาน วลีภาคแสดง หรือส่วนขยาย อาจประกอบด้วยหนึ่งคำ หรือหลายคำก็ได้ จำง่ายๆก็คือ วลีเกิดจากการนำคำมาสร้างเป็นกลุ่มคำนั่นเองค่ะ แต่หากวลีมีครบทั้งภาคประธานและภาคแสดง รวมกันเป็นประโยคเดียวกัน แบบนี้เราจะไม่นับว่าเป็นวลีแล้วนะคะ เพราะวลีจะยังต้องไม่สมบูรณ์ มีได้เพียงส่วนที่เป็นภาคประธาน เช่น คุณแม่ครูโอ โรงเรียนหมู่บ้านเศรษฐกิจ ทำกับข้าวเก่งมาก ถ้ารวมทั้งประโยค มีทั้งการกระทำในภาคแสดงคือทำกับข้าว และมีทั้งประธานคือคุณแม่ครูโอ แบบนี้จะเป็นประโยคนะคะ แต่หากเราตัดเฉพาะส่วนที่เป็นภาคประธานก็คือ คุณแม่ครูโอ โรงเรียนหมู่บ้านเศรษฐกิจ ตัดเท่านี้ก็จะนับเป็นวลีค่ะ และถ้าเราตัดเหลือเฉพาะคำว่าทำกับข้าวเก่งมาก ตรงนี้ก็จะเป็นวลีเช่นเดียวกันค่ะ ต้องอย่านำมารวมกันนะคะนักเรียน เด็กที่เรียนเก่งมักจะทำงานเสร็จเร็ว แบ่งออกเป็นวลีภาคประธานคือเด็กที่เรียนเก่ง แบ่งออกเป็นวลีภาคแสดงคือมักจะทำงานเสร็จเร็ว ไม้ขีดไฟในกล่องนั้นถูกจุดจนหมด ไม้ขีดไฟในกล่องนั้นเป็นวลีภาคประธาน ถูกจุดจนหมดเป็นวลีภาคแสดง ภาพยนตร์หรือละครที่มีฉากตบตีอาจสร้างความรุนแรงในครอบครัวได้ ภาพยนตร์หรือละครที่มีฉากตบตีเป็นวลีภาคประธาน เพราะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคได้นะคะ อาจสร้างความรุนแรงในครอบครัวได้ เป็นวลีภาคแสดง นกบิน นักเรียนสังเกตนะคะ ว่าวลีที่มาทำหน้าที่ในภาคประธาน จะมีเพียงแค่หนึ่งคำก็ได้ กริยาที่อยู่ในภาคแสดง หากมีตัวเดียว เราก็สามารถเรียกว่าวลีภาคแสดงที่มีเพียงคำเดียวได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นวลีจึงไม่จำเป็นที่จะต้องยาวเสมอไป มีเพียงหนึ่งคำ แต่คำคำนั้นทำหน้าที่ในภาคประธาน ทำหน้าที่ในภาคแสดงได้ เราก็เรียกเป็นวลีได้เช่นกันค่ะ นกจึงเป็นวลีภาคประธาน และบินจึงเป็นวลีภาคแสดงค่ะ วลีแบ่งออกเป็นห้าประเภทด้วยกันค่ะ หนึ่ง นามวลี สอง ปริมาณวลี สาม กริยาวลี สี่ บุพบทวลี และ ห้า วิเศษวลีค่ะ เรามาดูแต่ละประเภทกันนะคะ หนึ่ง นามวลี คือวลีที่มีกลุ่มนามเป็นส่วนหลัก ตัวอย่างนามวลี ช้างป่าตัวนี้ นักเรียนก็สังเกตนะคะว่าช้างป่าตัวนี้ยังไม่มีกริยาใดๆมาประกอบเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเพียงวลีได้ค่ะ และก็เป็นวลีชนิดนามวลีด้วยนะคะ มาดูวลีที่สองค่ะ แม่ของฉัน คำนามก็คือแม่นะคะ บ้านแฟน คำนามก็คือบ้าน กระเป๋าใคร กระเป๋าเป็นคำนาม พวกเราทั้งหมดนี้ พวกเราเป็นคำสรรพนาม คำสรรพนามเราก็จะนับอยู่ในนามวลีด้วย เพราะว่าทำหน้าที่เดียวได้กับคำนามเลย ช่างไสวคนที่คุณเห็น คำนามคือช่างไสว คุณเดช ผู้จัดการที่คุณพบเมื่อวาน คุณเดชเป็นคำนาม สังเกตนะคะว่าแม้จะมีกริยาพบใช่ไหมคะ แต่วลีนี้เป็นการอธิบายคุณเดช คุณเดชคนไหนล่ะ ผู้จัดการคนที่คุณพบเมื่อวาน คุณเดชยังไม่ได้ทำอะไรในประโยคนี้เลยใช่ไหมคะ แต่หากเราจะให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ เราต้องบอกว่าคุณเดชผู้จัดการที่คุณพบเมื่อวานกำลังเดินมา แบบนี้ถึงจะเป็นประโยคนะคะ ถ้ามีแค่ส่วนนี้ ผู้จัดการที่คุณพบเมื่อวานเป็นเพียงส่วนขยายของคำนาม เป็นแค่คำที่นำมาเรียงต่อกัน เป็นวลีนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างต่อนะคะ ชาหรือกาแฟ คำนามก็คือชา กาแฟ แม้จะมีคำเชื่อมนะคะ เราก็รวมเป็นกลุ่มเดียวกันเลยค่ะ รวมเป็นวลีเดียวกันเลย คือนามวลีนั่นเอง ภาพยนตร์หรือละครที่มีฉากตบตี ภาพยนตร์คือคำนาม ละครคือคำนาม ตบตีเป็นกริยาก็จริง แต่ภาพยนตร์หรือละครไม่ได้ไปตบตีใครใช่ไหมคะนักเรียน อันนี้ทั้งหมดนี้รวมเป็นกลุ่มเดียวกัน เป็นประธานของประโยคว่าภาพยนตร์หรือละครที่มีฉากตบตี อาจสร้างความรุนแรงในครอบครัวได้ อ่า ถ้ากลุ่มก้อนนี้ไปกระทำอะไร นั่นจึงจะเป็นประโยคนะคะ เธอและครอบครัว เขากับเพื่อน ฉันกับเธอสองคน เสื้อนั่น นามวลีก็ไม่จำเป็นต้องยาวเช่นเดียวกันนะคะนักเรียน เสื้อคำเดียวก็เป็นนามวลีได้นะคะ ในที่นี้มีคำว่านั่นมาขยายเพิ่ม เสื้อตัวไหนล่ะ เสื้อนั่นไง นามวลี แม่ คุณแม่ คุณแม่ครูโอ คุณแม่ครูโอโรงเรียนหมู่บ้านเศรษฐกิจ สังเกตนะคะ แม่คำเดียวก็เป็นวลีได้นะคะ เป็นคำนามด้วย คุณแม่ อ่า คุณแม่ครูโอ คุณแม่ เรามาคิดคำต่อให้ยาวไปอีก โดยที่ยังไม่มีกริยานะคะ คุณแม่ครูโอ โรงเรียนหมู่บ้านเศรษฐกิจ อ่า ยาวขึ้นมาแล้ว แต่ยังไม่มีกริยาอาการใดๆเลย เพราะฉะนั้นยังจัดเป็นกลุ่มนามวลีอยู่ค่ะ คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ของครูไก่ เจ้าหน้าที่ห้องคอมพิวเตอร์ อ่า ยังไม่ได้บอกเลยว่าคอมพิวเตอร์เป็นอะไร แต่ถ้าบอกต่อว่า คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ของครูไก่ เจ้าหน้าที่ห้องคอมพิวเตอร์ ติดไวรัส แบบนี้จึงจะมีภาคแสดงมานะคะ ถ้ามีแค่ส่วนนี้เป็นแค่นามวลีค่ะ เด็กที่เรียนเก่ง ที่เรียนเก่งมาขยายเด็กนะคะ ยังไม่ใช่กริยา หนังสือบนโต๊ะ บนโต๊ะก็มาบอกตำแหน่งของหนังสือไม่ใช่กริยา ผู้ชายเจ้าชู้ มาขยายลักษณะของผู้ชายไม่ใช่กริยา ไม้ขีดไฟในกล่องนั้น มาบอกตำแหน่งของไม้ขีดไฟ ไม่ใช่กริยา เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้จึงจัดเป็นนามวลีค่ะ และก็ใช้เป็นประธานของประโยคด้วยนะคะ ชนิดที่สอง ปริมาณวลี คือวลีที่เกี่ยวกับจำนวน ลำดับ หรือคำลักษณะนาม ตัวอย่างปริมาณวลี สองคน แต่ถ้าเกิดว่ามีคำนามอยู่ด้านหน้า เด็กสองคนแบบนี้จะไม่ใช่ปริมาณวลีนะคะ จะกลายเป็นนามวลีแล้ว เพราะคำว่าเด็กคือคำนามใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราตัดเฉพาะคำว่าสองคนนะคะ จะกลายเป็นปริมาณวลี หลายอย่าง ห้าสิบ กิโลกรัม สี่เล่ม อีกสองกิโลกรัมเท่านั้น สักสองช้อนกว่าๆ เป็นปริมาณของทุกอย่างเลย แล้วก็มีตัวเลขบอกจำนวนปริมาณด้วย ถ้าไม่มีตัวเลขบอกล่ะ รุ่นแรกก็คือจำนวนหนึ่งใช่ไหมคะ ครั้งสุดท้ายก็คือลำดับที่สุดท้าย หนนี้ก็คือครั้งปัจจุบันครั้งนี้ รางวัลสุดท้ายนี้ บานสุดท้าย เที่ยวสุดท้ายแล้ว อ่า ปริมาณก็คือบอกลำดับจำนวนตำแหน่งได้ด้วยนั่นเองนะคะ ชนิดที่สาม กริยาวลี คือวลีที่มีหน่วยกริยาเป็นส่วนประกอบหลัก กริยาวลีมีความสำคัญในโครงสร้างของประโยคมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าจะเป็นประโยคได้ต้องมีกริยาวลีเท่านั้น ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ เดินเป็นกริยาใช่ไหมคะ เราก็สามารถคิดคำมาต่อประโยคได้เรื่อยไปเลยนะคะ โดยที่จะต้องยังไม่มีประธานนะคะ จึงจะเรียกว่ากริยาวลี เดินเร็วๆหน่อย ใช้สื่อสารได้เข้าใจได้ เช่นเดียวกันนะคะ วลีเนี่ยไม่ได้หมายความถึงถ้อยคำที่ไม่รู้เรื่องนะคะ แต่หมายถึงถ้อยคำที่ยังไม่ครบโครงสร้างประโยคเท่านั้นเอง ไปด้วยกันไหม เหนื่อยจังเลย ไม่ชอบละครเรื่องนี้เลย ไม่ชอบเป็นกริยานะคะ ส่งงานเรียบร้อยแล้ว ส่งงาน นักเรียนก็จะส่งข้อความมาหาคุณครูเลย ส่งงานเรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนใช้กริยาวลีในการสื่อสารกับคุณครู ยังไม่เป็นประโยคที่สมบูรณ์ แต่ใช้สื่อสารได้เข้าใจนะคะ พากันลงมากินเมล็ดข้าว อ่า พากันลงมา เนี่ย เป็น เป็นกริยาหลายตัวเลยนะคะ เรียงต่อๆกันมาเลย ก็จะจัดอยู่ในภาคแสดง เราจึงเรียกว่ากริยาวลีนั่นเองค่ะ ไม่แพง ไม่จำเป็นจะต้องมีกรรมมาต่อท้ายก็ได้นะคะ มีกริยาตัวเดียวก็ได้ กริยาตัวเดียวก็นับเป็นกริยาวลี เพราะว่ากริยาอกรรมสามารถอยู่ในประโยคได้ โดยที่ไม่ต้องมีกรรมมาตามหลังนะคะ อ่านสนุกดี จะเข้าไปข้างในไหม สามารถแสดงความคิดเห็นได้โดยเสรี สลับซับซ้อน อ่า สลับซับซ้อนเป็นกริยาที่ไม่ต้องมีกรรม นั่งที่เก้าอี้ อ่า ถ้านั่งจะต้องมี ไม่มี จริงๆไม่ต้องมีกรรมนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นส่วนขยายมาบอกว่านั่งอยู่ที่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นกริยาวลีก็จะต้องมีกริยาเป็นหลัก และก็มีส่วนขยายก็ได้ หรือไม่มีก็ได้ แต่จะต้องยังไม่มีประธานนั่นเองค่ะ เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย คำว่าเป็น เป็นกริยานะคะ กริยาชนิดต้องเติมเต็ม ตัดต้นไม้ในสวน ตัดเป็นกริยา รีบทอนเงินลูกค้า รีบทอนเป็นกริยา กำลังนอนหลับสบาย กำลังนอนหลับเป็นกริยา ถูกทำลายด้วยฝีมือมนุษย์ ถูกทำลายเป็นกริยา ย่อมละลาย ย่อม และละลายเป็นกริยานะคะ ย่อมเป็นคำช่วยกริยา ให้ที่ดิน ให้เป็นคำกริยา ป้อนข้าว ป้อนคือคำกริยา บอกความลับ บอกคือคำกริยา คือความภาคภูมิใจของพ่อแม่ คือคือคำกริยา เก็บกุญแจไว้ เก็บคือคำกริยา ทำกระเป๋าเงินหล่นหาย ทำคือกริยา แล้วก็ยังมีกริยาหล่นหายด้วยนะคะ เดินจากไปอย่างไม่ใยดี เดินจากไปเป็นกริยา กลับมาโดยสวัสดิภาพ กลับมาเป็นคำกริยาค่ะ ชนิดที่สี่ บุพบทวลี คือวลีที่ประกอบด้วยคำบุพบทกับนามวลี คำบุพบทนะคะนักเรียน นักเรียนลืมหรือยังเอ่ย สีส้มนี้คือคำบุพบทนะคะ แก่ที่ตามกับ ใน นะคะ มีคำบุพบทอีกมากมายเลย นักเรียนไปดูคลิปทบทวนได้นะคะ ในเรื่องคำบุพบท อ่า แก่นักเรียนที่บ้าน ตามกฎที่วางไว้ เราก็นับตั้งแต่หลังคำบุพบทเป็นต้นไปนะคะ จึงจะเป็นบุพบทวลี กับญาติญาติแต่เช้าในสวนหลังบ้าน ไม่มีประธานเหมือนกันนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ยังไม่รู้เลย ตอนเช้าทำอะไรไม่รู้เลยนะคะ แต่ว่ามีคำบุพบทคือคำว่าตอน มีเวลา อ่ะ โอเค สองคำนี้เป็นวลีได้ จากโรงเรียน จากเป็นคำบุพบทนะคะ นอกประเทศ ในกระเป๋า โดยสวัสดิภาพ ต่อนายอำเภอ เห็นไหมคะ ถ้ามีคำว่าเดินทางมาอยู่ข้างหน้าโดยสวัสดิภาพเนี่ย ทั้งหมดเดินทางโดยสวัสดิภาพจะกลายเป็นกริยาวลีใช่ไหมคะ แต่ถ้าตัดกริยาออกไป เหลือแค่โดยสวัสดิภาพก็จะกลายเป็นบุพบทวลีนั่นเองค่ะนักเรียน ชนิดสุดท้ายนะคะ วิเศษวลี คือวลีที่ทำหน้าที่เป็นส่วนขยายของกริยาวลี ในข้อก่อนหน้านี้เรารู้แล้วว่ากริยาวลีเป็นยังไงใช่ไหมคะ วิเศษวลีก็จะมาขยายกริยาวลีต่ออีกทีนึง เช่น กริยาวลีอร่อยเหลือเกินนะคะ เรามาหาวิเศษวลีที่อยู่ในกริยาวลีนี้กันค่ะ ก็คือคำว่าเหลือเกินใช่ไหมคะ เพราะคำว่าอร่อยเป็นกริยา คำที่มาขยายกริยาคือคำวิเศษ ใช่ไหมคะนักเรียน อ่า ไม่ยากเลย มาดูค่ะ รวยมาก คำว่ารวยเป็นกริยา ขยายรวยคือมาก มากจึงเป็นวิเศษวลีนั่นเอง ว่ายน้ำเร็ว ว่ายน้ำเป็นคำกริยา คำว่าเร็วมาขยายคำว่าว่ายน้ำ คำว่าเร็วจึงเป็นวิเศษวลีค่ะ ขยันที่สุด ขยันเป็นคำกริยา ที่สุดมาขยายที่สุดเป็นวิเศษวลี รักเธอมากเหลือเกิน รัก เธอ รักเป็นคำกริยาใช่ไหมคะ อ่า เธอเนี่ยเป็นกรรม มากเหลือเกินมาขยายความรักนะคะ เพราะฉะนั้นมากเหลือเกินจึงเป็นวิเศษวลีค่ะ จบแล้วค่ะนักเรียนกับเรื่องวลี หากนักเรียนนะคะ ยังไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนกลับไปดูคลิปทบทวนอีกหนึ่งครั้ง เรื่องวลีไม่ยากเลย เป็นพื้นฐานของส่วนประกอบก่อนที่เราจะไปสร้างเป็นประโยคในบทเรียนถัดไป วันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณนักเรียนทุกๆคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ